ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Daisy Witchy นะคะ วันนี้นะคะ Daisy ก็กลับมาในหัวข้อเขารู้สึกยังไงกับเรานะคะ โอเค วันนี้จะมาแบบรวดเร็วเลยให้เพื่อนๆเลือกไพ่นะคะ ตามกองที่ Daisy ได้ เรียงเอาไว้ให้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นกองที่หนึ่งนะคะ กองที่สองแล้วก็กองที่สามค่ะ ให้เพื่อนๆทำใจให้สงบนะคะ แล้วก็นึกถึงหน้าเขาคนนั้น นะคะ แล้วก็เลือกตามที่ชอบได้เลยค่ะ หรือว่าสะดุดตาไพ่ใบไหนนะคะ ก็เลือกไพ่ใบนั้นเลยเนาะ อ่า เลือกไม่ได้พอสวิดีโอเอาไว้ก่อนนะคะ โอเค จะไปอย่างรวดเร็ว <laughs> กองที่หนึ่งนะคะ Snow Angel เราจะมาเริ่มกันเลย <coughs> เพิ่งได้ไพ่ใหม่มาเลยอวด <laughs> โอเค เดซี่ขอดูลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ของคุณไม่ก็เขานะคะ คนที่คุณคิดถึงหรือตัวคุณก็ได้นะคะ โอเค Saturn ราศีมังกรนะคะ Sun ราศีสิงห์ หรือวันอาทิตย์ก็ได้นะคะ อืม อะไรอะ เลโอ ราศีสิงห์ อุ้ย <laughs> ย้ำเก่ง อ่ะ ขออีกสองใบละกัน Virgo ราศีกันนะคะ อ่ะ Sagittarius ราศีธนู โอเค มังกรสิงห์ กันสิราศีธนูนะคะ อืม โอเค มาเริ่มกันเลยนะคะ ว่าเขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับคนกองหนึ่ง Queen of Cups โอ้ สวยมาก อ่า ใบแรกก็สวยแล้วนะคะ <coughs> เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่น่ารักนะ เออ เป็นคนจิตใจดีนะคะ ว้าว โอเค แล้วก็มีความรู้สึกที่ว่าอยากเข้าหาคุณเนาะ อ่า อยากใจร้อนแล้วนะคะ อยากเข้าหาคุณ คนคนนี้น่าจะเป็นธาตุไฟหรือว่า <coughs> มี energy ของคนธาตุไฟนะคะ อืม แต่เขาก็มีความกังวลนะ อ่ะ เดี๋ยวดูซิว่าเขา มีความกังวล เรารู้สึกยังไงอีกจ๊ะ โหม King of Pentacles อ่ะ โอเค <coughs> มีความธาตุไฟธาตุดินนะคะ ราศีมีน อ่า แล้วก็ธาตุน้ำเนาะ อืม อ่ะ ยังไงอีกจ๊ะ รู้สึกยังไงอีก ความกังวลเกิดขึ้นนะคะ หรือความสัมพันธ์เป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจน อืม อ่า รู้สึกยังไงอีกจ๊ะ เก้าไม้เท้า The Magician อือฮึ ยังไง โอ้โห The Empress คือจริงๆกองเนี่ยทำไมไพ่แบบดีมากเลยอะไพ่เป็นหัวตั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ Ace of Wands ใต้สำรับเป็น The Emperor นะคะ อ่า คนคนนี้นะคะ มีความเป็นคนนิ่งๆเงียบๆ แล้วก็ มีความเป็นคนธาตุไฟนะคะ ธาตุดิน ธาตุไฟ หรือว่าเป็นคนที่มีความสุขุมนะคะ ในชาร์ตเกิดเขาอาจจะมีความเป็นธาตุดินเนาะ คนคนนี้ก็จะ คือภายในเขาอะอยากเข้าหาคุณนะคะ อยากเข้าหาคุณมากๆเลยอะ เพราะคุณแบบ คุณเป็น The Empress ของเขานะคะ คือถ้าใครที่คบกันอยู่เดซี่บอกเลยนะว่าคุณน่ะเป็น number one ของเขาเลยนะ อ่า เป็นคนจิตใจดีนะคะ เป็นคนที่จิตใจดีน่ารักแล้วก็มีเมตตา เอ้ย น่ารัก คุณเหมือนนางฟ้าของเขาเลยอะ คือมันเป็นความรู้สึกที่ว่า คือต่อให้คนคนนี้ต่อให้แบบมันมีอุปสรรคในคู่คุณมากเท่าไหร่อะ เขาก็จะฟันฝ่าอุปสรรคนั้นมาหาคุณนะคะ เพราะว่าเขาชอบคุณมากเลย แล้วเขาก็แบบ คือเหมือนหลงไหลในตัวคุณน่ะ อ่า นะคะ ดูเขาหลงไหล อืม ดูสิ ดูหลงไหลได้ปลื้ม ดูแบบ คืออยากได้อะนะคะ อยากได้อยากโดน อะไรแบบนี้ อ่ะ แล้วทีนี้ทำไมไพ่เขาถึงขึ้น Nine of Wands ล่ะคะ อ่า ทำไมถึงขึ้น Nine of Wands Nine of Wands มาทำไมคะ อ๋อ โอเค Six of Wands นะคะ อ่า แล้ว The Moon ล่ะคะ มาทำไม เหมือนคนคนนี้น่าจะอยากประสบความสำเร็จเนาะ อยากประสบความสำเร็จก่อนนะคะ แล้วค่อยมาพุ่งตัวเข้าหาคุณ แต่เอาจริงๆตอนนี้คุณเขาชอบคุณมากๆเลยนะ คุณเป็น number one คุณเป็นเบอร์หนึ่งนะคะ อ่า The Moon เขากลัวว่าถ้าเขาทำอะไรที่มันแบบ ไม่ดี หรือว่าทำอะไรที่มันทำให้คุณรู้สึกว่าเขาเป็นคนร้ายๆอะไรแบบเนี้ย เขากลัวว่าคุณน่ะจะหนีเขาไปเว้ย เอ้ย ดี กองนี้เลิศ energy ของคนคนนี้เขาจะเป็นคนที่ทำอะไรช้าๆนะคะ คือภายในอยากเข้าหาและอยากพุ่งตัวเข้าหามากเลย แต่ว่า ช้าไว้นะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนอาจจะเป็นคนไม่กล้า หรือเป็นคนที่ชอบดูคนนานๆเนาะ อ่ะ ขอดู King of Pentacles หน่อย Queen of Pentacles นะคะ ออกมาตอกย้ำว่าเป็นคนช้าๆ เออ ถ้าเขาไม่แสดงออกอะไร ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ถ้าเขาแบบนิ่งๆไปหรือว่าเงียบๆ คือมันเป็นบุคลิกของเขาเนาะ กองนี้ดีนะคะ อ่ะ โอเค จบแล้วนะคะ ชาวกองหนึ่งชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วก็ Subscribe ให้ Daisy ด้วยนะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย สนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์นะคะ เดี๋ยว Daisy จะทิ้ง คิว อาร์ Code แล้วก็ราคาเอาไว้ที่ท้ายวิดีโอคลิป หรือว่าหลังกองนี้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ ชาวกองสองนะคะ เราจะมาดูกันเลยว่าคนที่คุณนึกถึงนะคะ เขาเป็นใคร เอ้ย เขา คนที่คุณนึกถึงในตอนนี้นะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณเนาะ อืม โอเค เริ่มกันเลย ขอดูลัคนาราศีนะคะ ดาวจันทร์ดาวศุกร์ของคุณไม่ก็เขาค่ะ Moon นะคะ ดาวจันทร์เป็นพิจิก อืม Capricorn นะคะ ราศีมังกร โอเค อืม Libra ราศีตุลเนาะ อ่าฮะ ยูเรนัสนะคะ ราศีกุม อ่า วีนัสนะคะ พฤษภตุล โอเค ตามนี้เลยนะจ๊ะ พิจิก มังกร ตุล กุม แล้วก็พฤษภตุลนะคะ ตุลย้ำ ย้ำเก่ง อ่า <coughs> โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขาคนนั้นของคนกองสองรู้สึกยังไงกับคนกองสองจ๊ะ โอเค The Fool นะคะ โอเค The Fool นะคะ ตามมาด้วย The Devil Nine of Cups <laughs> โอเค อ่า Page of Cups นะคะ มีแต่ไพ่บุคคลขึ้นทั้งนั้นเลย อ่า แล้วเป็นบุคคลที่ สามใบนี้นะคะ เป็นบุคคลที่มีความเจ้าชู้หมดเลยนะ อ่า เขามองว่าคุณเป็นคนเจ้าชู้ใช่ไหมเนี่ย อือหือ Hangman โอเค อ่ะ มัน มันสอดคล้องกับ Oracle เนาะ Page of Wands เห็นไหมอ่ะ ทุกไพ่ทุกใบคือดูเป็นคนที่มีความเจ้าชู้หมดเลยนะ เออ เขาน่าจะมองว่าคุณเป็นคนเจ้าชู้เนาะ แล้วก็ดูเหมือนคุณแฮงความสัมพันธ์กับเขา ซึ่งเขาก็ยังรออยู่ตรงนั้นนะ เขาก็ยังไม่ไปไหนนะคะ เขายังรออยู่ตรงนั้น คุณน่าจะ มันเหมือนอารมณ์ประมาณว่าเหมือนคุณ อ๋อ โอเค Seven of Cups นะคะ คุณ เขาคิดว่าคุณน่าจะมีตัวเลือก คุณน่าจะเป็นคนที่มีตัวเลือก มีความแบบฝังใจกับรักครั้งก่อนอะไรแบบนี้ อ่า บุคคลคนนี้นะคะ เขาคิดว่าคุณเป็น เป็น The Fool The Devil เก้าถ้วย คือไพ่ที่แบบมีความเจ้าชู้อยู่ในนั้น แล้วก็เขาคิดว่าคุณเป็นคนที่แบบน่ารักนะคะ เป็นคนนิสัยน่ารัก เออ เอาใจเก่ง เอาอกเอาใจเก่งนะ Page of Cups เนี่ย อืม แต่เขาน่าจะหนักใจนะ เพราะว่าคุณดูมีตัวเลือกเยอะ แต่เขาเนี่ย ขอดู King of Pentacles หน่อย King of Swords อุ้ย King of Wands อ่า สามถ้วยนะคะ โอเค แต่เขาอะเป็นคนที่ เฮ้ย เอาจริงๆเขาก็เป็นคนฮอตนะคุณ เขาก็เป็นคนที่เหมือนแบบว่ามีความฮอต มีความแบบ อืม คันนิดๆนะคะ แล้วก็ยังไม่ตัดสินใจนะ อันนี้อาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้นะคะ คือไพ่ที่ขึ้นทั้งหมดอาจจะเป็นตัว ตัวคุณทั้งหมดเลยก็ได้นะ เหมือนคุณ ถ้าเป็นอย่างนั้นนะ คือคุณมีตัวเลือกนะคะ แล้วคุณก็ยังไม่ตัดสินใจเลือกใคร อ่า energy เป็นฝั่ง masculine ได้เนาะ โอเค สิ่งที่เขาคิดกับคุณก็คือเหมือนคุณน่ะแฮงเขาเอาไว้ ห้อย ห้อยเขาเอาไว้ในความสัมพันธ์เนี้ยคุณไม่ชัดเจนกับเขานะคะ อืม แต่ถามว่าไปไหนไหมก็ไม่ไปนะ ทั้งที่แบบจริงๆแล้วมันไม่ได้มองเห็น ไม่ได้มองเห็นอนาคตอะไร แต่ก็ยังไม่ไปนะคะ คนคนนี้คือเขาแบบ เขาไม่ได้มองโลกที่แบบ ในแง่เพ้อฝันหรืออะไรนะ แต่คือเดซี่มองว่าเขาชอบคุณนะคะ เขาก็เลยยังไม่ไป <laughs> โอเคนะคะ ก็ประมาณนี้เลยเนาะ มองว่าคุณเจ้าชู้แล้วก็มีตัวเลือกเยอะนะคะ อืม โอเค จบแล้วนะคะ ชาวกองสองอ่ะ เดซี่ลืมอธิบาย Oracle ก็คือมันเขียนว่า you miss someone นะคะ เขาอาจจะคิดว่าคุณคิดถึงคนเก่าๆของคุณอยู่ก็ได้เนาะ คุณก็เลยไม่ชัดเจนกับเขาสักทีอะไรแบบนี้นะคะ อ่ะ โอเค จบแล้วนะคะ ชาวกองสองชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยเนาะ เดซี่จะเช็คดวงให้นะคะ เพราะว่าการดู Pick a Card เป็น General reading นะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคน ถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ แอดไลน์มาได้ที่ คิว อาร์ code ตรงนี้เลยนะคะ เดซี่จะขึ้นเอาไว้ให้ แล้วก็เดี๋ยวจะมีราคาแปะเอาไว้ให้ด้วยเนาะ หรือใครที่ไม่สะดวกสแกน คิว อาร์ code นะคะ เลื่อนลงไปที่ description box ด้านล่างเนาะ เดซี่จะมี ไลน์ ไอ ดี ทิ้งเอาไว้ให้นะคะ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ subscribe ให้เดซี่ด้วยนะ สวัสดีค่ะ ชาวกองสามนะคะ ชาวกองสามเป็นคนที่เลือก Strangely Lonely นะคะ ก็เราจะมาดูลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ของคุณไม่ก็เขาก่อนเลยเนาะ <coughs> จูปิเตอร์ราศีธนูนะคะ อ่ะ ยูเรนัสราศีกุม เรลราศีสิงห์ แอร์ธาตุลมพฤษภกันมังกร เอ้ยไม่ใช่ แอร์ธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ อ่ะโอเคสี่ใบพอ อ่ะเรามาดูกันเลยนะคะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ คนคนนี้เขารู้สึกยังไงกับคนกองสาม Page of Wands นะคะ อ่า เขาคิดว่าคุณเป็นเด็กไฟแรงนะ <laughs> เป็นเด็กมีไฟ เป็นเด็กที่มีความใจร้อน อืม Two of Wands อาจจะอยู่ไกลกันก็ได้เนาะ เดซี่มองว่าเขากำลังเฝ้าส่องคุณอยู่นะคะ กำลังส่อง กำลังดูลาดเลา อา แล้วตอนนี้นะคะ คุณ อ่ะ เดี๋ยวขอเปิดไปเรื่อยๆก่อน ไม่รู้ทะเลาะอะไรกันหรือเปล่าเนาะ แต่เขาคิดว่าถ้าเขายื่นความรักให้คุณนะคะ คุณก็จะไม่รับอะไรแบบเนี้ย อา เหมือนคุณเอาเรื่องนะคะ ตอนนี้คุณเอาเรื่อง King of Swords <chuckles> King of Wands นะคะ อ่า โอเค เขารู้สึกยังไงกับคุณอีกคะ อา The Sun นะคะ แต่ยังไงคุณก็ยังเป็นแบบ เป็นความสุขของเขาอะไรแบบนี้นะคะ ถึงคุณจะ พักนี้คุณอาจจะทำตัวไม่น่ารักเท่าไหร่ เออ เห็นเปล่า Queen of Swords ขึ้นมากับ King of Swords เหมือนคุณพักนี้น่าจะทำตัวไม่ค่อย ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่นะคะกับเขา เออ แล้วดูเหมือนเขาอะรู้สึกว่าคุณ เขารู้สึกยังไงกับคุณ ก็คือเหมือนตอนนี้นะคะ คุณแบบ น่าจะดุๆหน่อยไหม น่าจะร้ายๆนะคะ อารมณ์เหมือนคนเป็นเมนส์นะคะ <chuckles> อา แต่เขาก็ยังรู้สึกว่า เออ เขาก็ ถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรกันแบบนี้นะคะ เขาก็ยังจะอยากกลับมานะ ตอนนี้เขากำลังส่องดูลาดเลา อา ขอดูเจ็ดดาบหน่อยค่ะ แปดไม้ อา โอเค อา ๆ เอ๊ย ไม่ใช่แปดไม้ แปดดาบนะคะ The High Priestess เรื่องของคุณกับเขาอะไรแบบเนี้ยนะคะ ถ้าก่อนหน้านี้ที่มันมีการให้และรับในความสัมพันธ์ที่มันไม่เท่ากัน หรือว่ามันตกเป็นความลับ มัน มันเป็นปัญหาที่มันแก้ไม่ได้อะไรแบบเนี้ยนะคะ คือคนคนนี้เขาคิดวิธีทางแก้ วิธีทาง <chuckles> วิ เขาคิดวิธีแก้ปัญหาออกแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้เขากำลังส่องดูอารมณ์ของคุณอยู่ ขอ ขอสองใบค่ะ เอ๊ย ไม่ใช่ขอสองใบ ขอสามใบชัดๆเลย เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ ดูเหมือนมีแต่การส่องอะนะคะ ดูไม่มีความรู้สึกเลย เขาน่าจะกำลังรอคอยคุณอยู่นะ อืม สามใบค่ะ เจ็ดไม้ สามถ้วย เขาอยากคุยกับคุณมากเลยอะ Two of Cups อ่ะ เขารักคุณนะคะ เขารักคุณ โอเค จบ <chuckles> กองนี้นะคะ เขาน่าจะกำลังรอคอยที่จะแบบว่าทักมาหาคุณ หรือว่าถ้าเป็นคนที่กำลังคุยกันอยู่ก็แบบอยากสานความสัมพันธ์ให้มัน ให้มันถึงขั้นแบบว่าไม่ต้องมาเป็นความลับกันได้แล้วไหม อะไรแบบเนี้ย คือเหมือนแบบบอกให้คนอื่นรู้ได้แล้วนะ เขาอยากแบบอยากเปิดตัวคุณนะคะ อะไรแบบนี้ อา เขารักคุณนะคะ Two of Cups อ่ะ จบแล้วนะคะ ชาวกองนี้ดีมากๆเลย จริงๆดีทั้งสามกองเลยเนาะ ขอให้ทุกคนนะคะมารับพลังบวกไปนะคะ ถ้าใครที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวก็ แอดไลน์ ไอ ดี มาได้นะจ๊ะ โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ให้ Daisy ด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย